อืม
กินกินกิน
โอ้ย
นี่ดูเอ้าเฮียลูกเกิด
เอ้า สายเดียวกันเลยเฮีย
ลูกเกิด
เหลือตัวแค่นี้แล้วนะ
กูว่าเลยไอ้เฮียเอ้ยทำไมวันไม่ติดอันนี้แน่เลยใช่ไหม
อืมตัวเล็กเนี่ย อืม กูใหญ่กว่าหน่อยวะ
กูได้มากกว่าวะ <laughs> อันนี้แน่เลยมันต่อต่ออยู่อะ นี่ลูกเกิดกูว่ามันต้องมีลูกเกิด กินข้าวกันด้วยจ้าเดี๋ยวมัวแต่ตกปลา โอ้ยฟองแตก ฟองแตกแล้วมันเด้งขึ้น มันเด้งลง น้องเหยื่อใหญ่เปล่า เหยื่อใหญ่ หมามันไม่กินครับเดี๋ยวเราโยกเป็นเหยื่อใยแล้วกันเหมือนมันไม่กินก้อนว่ะต้องเหยื่อใย